สวัสดีตอนเช้าค่ะ พี่น้องคะอ๋อมแอ๋มเดินทางมาฮอดบ้านแล้วนะคะ เดินทางมาถึงป่า <laughs> มาลูกมา บรรยากาศยามเช้าๆค่ะ 6 โมงเช้านะคะ อยู่นาโคกแลน ใครเอ่ยเสื้อเขียวๆ โอ้ใส่เสื้ออะไรคะนั่นเดี๋ยวไปแพนดูซิสปอนเซอร์ เสื้อใครเอ่ย เสื้อพ่อการชัยลำเพลิน Official ขอบคุณที่พอได้หลายนะคะเพิ่นให้เสือมากนะคะ ท่านนายกตื่นเช้าจังเลย ตื่นเช้ามาออกกำลังกายทุกวันนะคะ พี่น้องคะโอ้ยสูดเอาบรรยากาศเต็มปอด ไม่ได้สัมผัสมาหลายเดือนแล้ว เช้าๆนะคะ น้ำก็เต็มสระแล้วป้าต้นบักพร้าวเฮาใหญ่แล้ว เดี๋ยวมันจะออกลูกแล้วนะคะนี่ ออกลูกปีหน้าเป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ บรรยากาศยามเช้าค่ะพี่น้อง หน้าโคกแล่นอยู่อำเภอชื่นชมนะคะ ตำบลชื่นชมมหาสารคาม ต้นสูงๆที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้คือต้นชมพูพันทิพย์ ต้นที่มันเป็นดอกคือดอกซากุระแม่จ้ะ โตเร็วมาก อันนี้คือนายกปลูกเองนะคะ อ๋อมแอ๋มกับปลูกซอยประมาณ2ต้นนี่แหละ <laughs> เอาซอยกันมาลงหลุมนะคะ สระฝั่งนี้จะเป็นสระรูปหัวใจค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นสระรูปสี่เหลี่ยม อะไรลูกตาเอน้องนำโชคลูก บรรยากาศยามเช้า น้องไออุ่นอยู่กับคุณป้านะคะ อยู่บ้านในนะคะ นี่นะคะ ที่อยู่เฮาอยู่กันแบบธรรมชาติอยู่ในป่านะคะ เจเล่กำลังขนของลง บรรยากาศยามเช้า เงียบสงบ ได้ยินเสียงนกเสียงกาค่ะ ไม่อยากสัมภาษณ์ท่านนายกเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ติดลิขสิทธิ์ครับผม
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ไม่ได้ครับ ตอนนี้มีลิขสิทธิ์
ครับ เพราะว่าเพิ่นดังแห้งเนี่ยค่ะ ตอนนี้
ครับ
ไผกับบ่ทอไออุ่นดอกตอนนี้ ไออุ่นดังกว่าพ่อกว่าแม่อีกนะคะ
กาแฟฝั่งนี้
อันนี้ต้นกาแฟ
ไม่ใหญ่เท่าฝั่งนู้นนู่น
ฝั่งนู้นใหญ่ป้าดหนูไม่เห็นแค่
ไปเบิ้งไปไหน
ถือว่าใหญ่เร็วแห้งค่ะ เดี๋ยวนะคะ บรรยากาศยามเช้า พี่น้องน่าสิมักบรรยากาศแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันทำให้เราแบบหัวใจฟู อันนี้นอนได้ยังครับ
นอนได้แต่ยังไม่ได้นอน
มันต้องหมดหน้าฝนก่อน อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดไว้ถ้ารับแขกค่ะ พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาพักได้เด้อค่ะ <laughs> นี่นะคะเราก็จะปลูก
มะละกอพันธุ์เปรี้ยว
อุ้ย มะม่วงหาว มะนาวโห่เสร็จแน่ เสร็จแน่ๆเลยวันนี้ เสร็จแท้ๆเลยมื้อนี้ ต้นไม้น้อยๆที่กำลังเกิดนี่คือเราปลูกใหม่เบิดเลยเด้อค่ะ ประมาณ2 ปีเนาะป๊าป๊าใช่ไหมคะ
2 ปี
ประมาณ2 ปี มีหลากหลายต้นนะคะป๊าด อันนี้ดงกาแฟเด้อจ้า อาราบิก้า อาราบิก้านี่จะปลูกในร่มใช่ไหมคะ
ครับ
อาราบิก้าค่ะ พี่น้องปีหน้าก็สิได้กินแล้วนะคะ
หมากดกแล้วลูกห้อง
อยู่ไหนคะ มีลูกพร้อมเหรอ ลูกออกแล้วติครับ นี่ดงกาแฟ อนาคตนะคะ ก็อยากจะทำเป็นคาเฟ่ค่ะ คาเฟ่กาแฟ ดงกาแฟ ดื่มกาแฟสดๆเลยนะคะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดนะคะ บางคนบอกว่าเอากาแฟมาปลูกอยู่อีสานนี่จั่งใดก็บ่เกิด เพราะว่าดินเรามันอาจจะบ่เหมาะ
อาทิตย์หน้าตั้งเสาแล้วนี่บ้านต้นไม้
กับต้นกาแฟจั่งซี้นะคะ ส่วนมากเราเห็นแต่อยู่ภาคเหนือเนาะค่ะ
อาทิตย์หน้าตั้ง
แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะ สามารถปลูกกาแฟได้พี่น้อง
เสาเลยตั้งเสา
มาชมได้นะคะ มาเบิ่งงานได้นะคะ
เสาจะถึงนี่เลย5 เมตรนี่ ตั้งเสานี่
ตั้งเสา
ตั้งหลุมไว้แล้วนี่
ตั้งเสาบ้านต้นไม้บ่
บ้านต้นไม้ก็จะขึ้นอาทิตย์หน้านี่
ยังหน้าฝนอยู่นะคะ ชุ่มชื่นนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถ โอ้ ไม่ได้มาหลายวันคิดถึงมาก คิดถึงน้องไออุ่นอันดับแรก <laughs> อันดับสองคิดถึงบ้านนะคะ พี่น้องคะเดี๋ยวอ๋อมแอ๋มก็อยู่แบบนี้นะคะ เรามา อยู่ที่นี่จะเข้าปีที่3ค่ะ ปีนี้ปี อันนี้เป็นบ้านน็อกดาวน์นะคะ พี่ออดเพิ่นเป็นผู้เฝ้า อันนี้ก็เป็นห้องน้ำค่ะ เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะ <laughs> มันเงียบดีนะคะ บรรยากาศคือแบบสุดๆ สดชื่นนะคะ ทักทายพี่น้องยามเช้าค่ะ ตื่นเช้ามาได้มาเห็นคลิปวิดีโอนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ ให้สดชื่นไปกับน้องอ๋อมแอ๋มนะคะ ข้างบนเราขึ้นไปข้างบนไปดูวิวด้านบนกันนะคะ มันขึ้นได้สองทาง อ๋อมแอ๋มจะชอบขึ้นฝั่งนี้แหละ บันได9ขั้น อันนี้ก็นายกออกแบบเองค่ะ อึ๊บ นี่เลย ด้านบนเอาไว้จัดกิจกรรมนะคะ นี่แหละค่ะ วิวบ้านเฮา สดชื่นมาก เป็นวิวที่อ๋อมแอ๋มชอบมานั่งตรงนี้นะคะ ลองอยู่เงียบๆ พี่น้องได้ยินเสียงอันนกเสียงอันนี้บ่จ๊ะ สุดยอดมาก รับพลังเข้าเต็มปอดเลย อันนี้หนูซูมให้ดูฝั่งนั้นนะคะ ตรงนั้นจะเป็นคันแท่หน้ารูปงูแม่จ้านั่น นายกออกแบบไว้2 ปีก่อนนะคะ ตอนนี้น่าจะแข็งแรงแล้ว ก็อนาคตอยากให้ตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คนะคะ นี่ค่ะ อยากให้พี่น้องได้เห็นคือกันว่าบ้านเฮานะคะ อีสานบ้านเฮาก็มีหม่องอยากให้ผู้คนมาเบิ่งมาเที่ยวคือกัน อยู่ในพื้นที่ที่อ๋อมแอ๋มอยู่นี้นะคะ มีความอัศจรรย์นั่นก็คือมีป่าโคกขาวค่ะ ป่าโคกขาวซึ่งเป็นป่าประจำอำเภอชื่นชม ป่าที่มีเนื้อที่กว่าประมาณเกือบ 7,000 ไร่นะคะ ประมาณนะคะ และเป็นป่าผืนอุดมสมบูรณ์มาก มีเห็ด คือมีพืชผักผลไม้อยู่ในหั้นหลากหลายแรงนะคะ ถือว่าเป็นแหล่งที่พี่น้องไปฝากปากฝากท้องอยู่หั้นได้เลยค่ะ แล้วก็นายกเพิ่นว่าเห็ดนี่แซ่บแรงจ้ะ เห็ดอยู่ไสก็บ่แซ่บเท่าเห็ดป่าโคกขาวบ้านเรานะคะ มีโอกาสพี่น้องก็มาเที่ยวมาชมเด้อค่ะ อยู่ที่ชื่นชม บรรยากาศดีๆ ในเช้านี้นะคะ ฝากตอนพี่น้องค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นวันหยุด1วันนะคะ รับเอาพลังชาร์จแบตให้เต็มๆ แล้วก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ที่สำคัญห้ามกดโฆษณานะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องน้องอ๋อมแอ๋มลำเพลิน Official ค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า